แคว้นจูจือมีสตรีนางหนึ่งได้ให้กำเนิดบุตรสองหัว ซึ่งสร้างความพรั่นพรึงให้กับผู้คนทั้งเมือง ผู้คนต่างรำพันกับชะตากรรมอันเต็มไปด้วยขวากหนามของสตรีนางนั้นกับบุตรของนาง ทั้งทำนายกันว่าเด็กคนนี้ยากจะเลี้ยงดูให้รอดชีวิตได้เป็นแน่ แต่คาดไม่ถึงว่าเมื่อเด็กคนนี้อายุครบขวบปี มิเพียงแต่จะไม่ตาย สุขภาพกลับแข็งแรงกว่าเด็กปกติทั่วไปเสียอีก ผู้คนจึงรำพันอีกครั้งว่า เด็กคนนี้แม้เลี้ยงดูให้เติบใหญ่ได้ ก็คงเป็นเพียงคนโง่เขลาเป็นแน่ ทว่าเมื่อเด็กน้อยเติบโตขึ้น กลับมีปัญญาเฉลียวฉลาด ด้วยความที่มีสองหัว จึงมีความคิดที่เลิศล้ำมากกว่าคนทั่วไป เมื่อคาดการล้มเหลวถึงสองครา ผู้คนต่างไม่พอใจอย่างยิ่ง พวกเขาจึงกล่าวอีกว่า เด็กคนนี้อัปมงคล ภายภาคหน้าย่อมต้องเกิดหายนะครั้งใหญ่เป็นแน่ ข่าวลือเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่หยุดหย่อน เด็กหนุ่มสองหัวจึงตัดสินใจจากบ้านเกิดไป สิบกว่าปีผ่านไป วันหนึ่ง ปีศาจแมลงที่แบกเศียรพระพุทธรูปแกะสลักหินไว้บนตัว ได้บุกโจมตีเมืองชายแดนของแคว้นซือฮาหลี องค์ราชาจึงส่งกองทัพใหญ่เข้าสกัดกั้น ทว่ากลับพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า ขวัญกำลังใจของกองทัพปั่นป่วนในทันใด ผู้คนไม่น้อยเกิดความคิดที่จะถอยทัพ มีเพียงชายประหลาดสองหัวรูปร่างสูงใหญ่ในกองทัพเท่านั้น ที่ขอนำทหารชั้นยอดกองหนึ่งออกไปโจมตีปีศาจ ในวันนั้นเขาสั่งการให้ทหารชั้นยอดจัดแถวเรียงหน้ากระดานในสมรภูมิ เมื่อปีศาจมาโจมตีก็นำเถ้าถ่านสาดใส่ตัวของมัน จากนั้นใช้สุราฤทธิ์แรงพ่นลำเพลิงเพื่อจุดชนวนเถ้าถ่าน ปีศาจแมลงตนนั้นกลัวไฟ หลังผ่านศึกครั้งนี้ก็รีบดำดิ่งกลับลงไปในทะเลทราย เมื่อพบว่ากลยุทธ์นี้สามารถขับไล่ปีศาจแมลงได้ชั่วคราว ราชาแคว้นทรายรู้สึกยินดีและโล่งใจเป็นอย่างยิ่ง จึงแต่งตั้งชายประหลาดสองหัวเป็นนายกอง เมื่อทรงทราบว่าบุตรของเขาก็มีสองหัวด้วยเช่นกัน ก็รับสั่งให้ครอบครัวเขาสืบทอดตำแหน่งนายกองต่อไป และสนับสนุนให้มาเข้าร่วมทัพเพื่อเสริมกองทัพให้แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย ไม่รู้ว่าหากได้ยินข่าวนี้ ชาวบ้านที่บ้านเกิดของเขาจะคิดเห็นกันเช่นไร โฉมหน้าตากำเนิดมาอัปลักษณ์ บาไหลหนักสองหัวตัวแปลกหนอ หากสนองพระคุณได้ย่อมมิรอ ข้าจักขอทดแทนท่านตราบวันวาย นายกองหนู